สวัสดีครับวันนี้ก็มาแนะนำจุดวิ่ง drop Roman Falcon Wild 2นะครับเป็นชิ้นส่วนชิ้นที่2นะครับก็มันจะอยู่ตรงนี้นะครับแถวโรงเรียนคยองอิวนะครับผมวิ่งกับตัวเด็กปั๊มนะครับวิ่งง่ายนะครับ quest ก็ไม่ยากนะครับวิ่งแค่220นะครับแล้วก็อย่าชน แค่นี้พอยังไงโอกาส drop ก็มีค่อนข้างที่เยอะเลยส่วนตัวเนี้ยผมคิดว่านะ3รอบเนี่ยจะ drop ประมาณชิ้นหนึ่งหรือไม่ rate ต่ำๆก็ประมาณ5รอบ drop ชิ้นหนึ่งอะไรอย่างนี้แต่เรามีโอกาสจะได้เครื่องยนต์นะครับ 2.4 นะครับเอาไปขายก็ 28,000 ละเราวิ่งเรื่อยๆปุ๊บเราก็จะได้ หลายบาทอยู่นะก็หลายเลนอยู่อะสำหรับคนที่สายฟาร์มนะครับก็มาวิ่งตัวนี้ได้โอกาส drop ชุดแต่งก็มีนะชิ้นละ 14,000 28,000 อะไรอย่างนี้ก็มีนะก็เอาใจคนสายฟาร์มเองนะครับหาเงินไม่รู้จะฟาร์มไหนนะครับผมส่วนตัวผมเพิ่งกลับมาเล่นนะครับก็ลองมาวิ่งดู ก็ลองมาวิ่งกันได้นะครับกับชิ้นส่วนของโรมันนะครับชิ้นที่2 Roman Falcon Wild 2นะครับลองมาวิ่งกันดู ตอนนี้ผมก็ลองวิ่งรอบที่2นะครับรอบแรกไม่ drop นะ รอบแรกได้มาเป็นตัว เครื่อง 2.4 นะครับ ก็ได้ 28,000 ละประมาณนั้น ก็เท่ากับโอ้โหได้ค่าน้ำมันอยู่นะวิ่งรอบนึงก็ได้ค่าน้ำมันอยู่ ถ้ามันยังไม่ได้เราก็วิ่งเรื่อยๆนะครับ แล้ว คลิปหน้าผมจะมาอัปเดตวิ่ง drop ตัวไหนอีกก็ติดตามไว้นะครับผมไปเดี๋ยวเราไปดูตอนที่มัน drop เลยดีกว่าว่ารอบเนี้ยรอบที่2มันจะ drop หรือเปล่านะ ตอนนี้นะครับใกล้จะถึงเส้นชัยนะครับ ของรอบที่2นะ เพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะคิดว่าได้ไหมคิดว่า drop ไหม เรามาดูนะครับเราวิ่งรอบแรกได้เครื่อง 2.4 นะครับรอบ2เราได้ เรียบร้อยครับ drop นะครับ Roman Falcon Y2 นะแล้วเราก็ได้ชิ้นส่วนของ ANX มาอีกชิ้นหนึ่ง ซึ่งราคามันค่อนข้างที่จะ หลักหมื่นแต่มันก็ยังช่วยเรื่องค่าน้ำมันได้เอาไว้ขายสะสมเงินได้ วิ่งได้สมมุติว่า 20,000 เนี่ย1ชิ้น 20,000 วิ่งสักล้านชิ้นอ่ะ โหเป็น 2,000 ล้าน 20,000 ล้านเลยนะ ก็เยอะนะครับ <laughs> โอเคเดี๋ยวเราลองวิ่งรอบที่3ดูอีกรอบหนึ่งนะครับว่า drop หรือเปล่านะ แต่ rate การ drop อะประมาณ5รอบ drop ครั้งหนึ่งหรือไม่ก็3รอบครั้งหนึ่งประมาณนี้ถ้าเกิดเราวิ่งตัวเดิมๆซ้ำๆชั่วโมงหนึ่งครึ่งชั่วโมงเนี้ย มันก็จะ drop ยากขึ้นไปละ เอาตีเป็นว่า5รอบเปลี่ยนตัว NPC รอบหนึ่งแล้วก็กลับมา อะไรเงี้ยมันเหมือนว่าเป็นการ reset ใหม่อะไรใหม่ ถ้าเกิดเรายังฝืนวิ่งตัวเดิมซ้ำๆมันจะ drop มันไม่ใช่ drop แบบ คือมันจะลดอะมันจะลดอัตรา drop ลงไปอะ อัตรา drop คือได้อะ <laughs> นั่นแหละ โอเคเดี๋ยวเราไปดูนะครับว่ารอบนี้เราจะได้หรือเปล่านะ เรียบร้อยครับ ไม่ drop นะฮะ แต่ได้เครื่อง 2.4 มา 28,000 ก็เท่ากับ 3 รอบเนี่ย เราได้เครื่องมา 2 เครื่องนะครับ แล้วก็พวกชิ้นอื่นๆ พวก item อื่นๆอีกก็เท่ากับ 2 รอบเนี่ย รวมกับ item ที่เราได้เป็นชิ้นส่วนอีก 2 ชิ้นนะครับ เกือบแสนเลยนะ <laughs> เอาเรื่อง คลิปนี้ก็มาแนะนำจุด drop วิ่งให้นะครับ แล้วคลิปหน้าเราจะไปวิ่ง drop ตัวไหนอีก ติดตามไว้ ไว้เจอกันคลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับผม